มาชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับในตอนนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถบรรทุกผักคันหนึ่งของมูลนิธิกองทัพธรรมได้เกิดพลิกคว่ำทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีกหลายคน รถบรรทุกผักและผลไม้ของกองทัพธรรมมูลนิธิชมรมมังสวิรัติคันนี้ได้มุ่งหน้าจากตลาดสีมุมเมืองพร้อมด้วยผู้โดยสารอีก5คนซึ่งเป็นสมาชิกของชมรม เมื่อรถแล่นมาถึงหน้าโรงเรียนพลตำรวจบางเขนได้แซงรถปิกอัพคันหนึ่งแต่หลบไม่พ้นชนกับรถปิกอัพรถเกิดเสียหลักพุ่งเข้าชนกับเกาะกลางถนนพลิกคว่ำทำให้นายพรพิชัยเจียมกัลชาญคนขับเสียชีวิตทันทีผู้โดยสารที่มาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยผักและผลไม้ที่บรรทุกมาด้วยเกลื่อนเต็มถนนอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เกิดการจราจรติดขัดตั้งแต่เช้า
ทึ่งตะลึงซาบซึ้งจับใจ ดูฉันไหนเขาก็คนเช่นเรา
วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2555 ในวันนี้ หากย้อนอดีตกลับไป เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2534 นั่นก็คือ 21 ปีร่วงมาแล้ว ชาวอโศกได้สูญเสียขุนพลแห่งกองทัพธรรมผู้ยิ่งใหญ่ ที่มากด้วยอิทธิบาทในการปฏิบัติธรรม ที่ชาวอโศกในยุคสมัยนั้นรู้จักกันดี เขาคือพรพิชัยเจียมกัลชาญ หรือชื่อเล่นว่าปุ๊ จากลาโลกนี้ด้วยวัยเพียง 25 ปี
ก็ เห็นเขาอยู่ก่อนอาตมา ก็เห็นอยู่หลังร้าน ล้างจาน ล้างหม้อ ล้างภาชนะแล้วก็ บริการทั่วไป กับคนในร้าน ส่วนใหญ่ก็ ของหนักๆที่ คนที่ ส่วนใหญ่แม่ครัวก็ผู้หญิง ก็ต้องยกหม้อเบอร์50 60
มีผู้คนเล่าขานถึงตำนานในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเขาที่ตั้งอยู่บนความลำบากไม่ย่อท้อต่อกิเลสที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่หลับนอนที่เคร่งครัดแต่ไม่เคร่งเครียดยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมรับใช้ กลายเป็นแบบอย่างและแรงใจให้กับผู้มีพระอินทรีย์อันน้อยนิดได้ภาคเพียรตาม พรพิชัยเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2509 จบการศึกษาชั้นระดับปวช จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตพระนครเหนือ และระหว่างเรียนระดับปวส ปีหนึ่งเขาได้ลาออกมาปฏิบัติธรรมที่สันติอโศกและไปช่วยงานอยู่ที่ร้านชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาจตุจักรหรือเรียกสั้นๆว่าร้านชมร
เป็นคนที่คอยที่จะ เอาใจใส่คนที่มาใหม่ๆซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็เข้าวัดมาก็ได้พี่ปุ๊นั่นนะเป็นคนที่จะช่วยเหลือ ทางด้านจิตวิญญาณด้านความเป็นอยู่ ก็รู้สึกประทับใจพี่ปุ๊แล้วก็มีเป็นความโชคดีที่ได้เห็นการทำงานของพี่ปุ๊ เห็นได้ว่าคนสมัยก่อนนี่ทำงานหนักมาก ล้างหม้อเป็นกองกอง
พรพิชัยบอกว่าปรัชญาชีวิตของผมคือง่ายจน ง่ายคือมีชีวิตเรียบง่ายกินง่ายๆด้วยอาหารเรียบง่ายคือข้าวกล้องถั่วงากล้วยน้ำว้าฟักทองนึ่งเพียงวันละหนึ่งมื้อพรพิชัยกินอาหารธรรมชาติมา7 ปีเขากล่าวว่า ผมรู้สึกว่ากินอาหารไม่อร่อยมา3 ปีแล้วครับ
ได้เห็นรูปแบบของเขาอะครับ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนขยัน มีบางครั้งเขากำลังขี่จักรยานอยู่อะแล้วก็ กะละมังข้าวเขาก็กินไปด้วยขี่ไปด้วย ผมก็เห็นแล้วโอ้โหคนคนนี้แบบ อะไรนะขยันมากๆเลยอะครับ
ส่วนจนคืออยู่อย่างมักน้อยสันโดษในปัจจัยสี่ด้วยความกล้าจน แล้วเรื่องผู้หญิงล่ะพรพิชัยกล่าวว่าก่อนเข้าวัดผมก็เคยมีผู้หญิงในสเปค แต่พอมาปฏิบัติธรรมจนถึงวันนี้ความรู้สึกต่อผู้หญิงมีแต่ความเป็นพี่เป็นน้องต่อผู้หญิงทุกๆคน
ยังคิดถึงเขาอยู่เสมอ คิดถึงความดีของเขา คิดถึงในความเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ก็คิดถึงเขาอยู่เสมอ
และในวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2534 ชาวอโศกได้สูญเสียนักรบบุญนิยมผู้ยิ่งใหญ่จากไปอย่างไม่มีวันกลับพรพิชัย เจียมกัลชาญ เพราะท่านสมณโพธิรักษ์ได้กล่าวว่า
พรพิชัยเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักมรรคมีองค์แปดได้อย่างดีคนหนึ่ง ขณะที่ชาวพุทธทุกวันนี้มีน้อยคนนักที่จะรู้จะเข้าใจ และปฏิบัติตนให้เป็นไปตามมรรคแปด ทั้งที่พรพิชัยถือศีลเคร่ง ขยันช่วยเหลืองานการ แต่ก็เบิกบานร่าเริงได้ไม่เคร่งเครียด พ่อท่านสมณโพธิรักษ์
7 กันยาในวันนี้คือวันที่รำลึกถึงขุนพลอันยิ่งใหญ่แห่งกองทัพธรรมพรพิชัย เจียมกัลชาญ
ทึ่งตะลึงที่เขากล้าฟัน ยืนหยัดยันฟื้นสังคมล่มจมนั้นได้ ใจเขายอดใจยิ่งใหญ่ ฝึกใจ อย่างไรถึงจริงถึงจัง ทึ่งจริงๆ